สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาชมบรรยากาศ การเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะครับสำหรับชาวนานะครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้ว ที่เลี้ยงก็เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ เอาวัวลงไปผูกในทุ่งนานะครับ เพราะว่า เราอยู่ระหว่างการ อัดฟางนะครับเราเลยยังไม่ได้ปล่อยวัวลงไปทุ่งนาเพราะอัดฟางอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเอาเลี้ยง อยู่บริเวณ ขอบสระอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยหลังจากที่อัดฟางเสร็จแล้ว ที่เลี้ยงก็เยอะแยะเลยครับเนี่ยทุ่งนาทั้งเลยแถวเนี้ยมีแต่ทุ่งนาเลยครับที่เลี้ยงเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแลกเปลี่ยนนะครับก็แนวคิด ในการเลี้ยงวัวนะครับ ซึ่งผ่านหน้าฝนไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแล้งความยากในการเลี้ยงวัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ หน้าฝนเนี่ยนะครับหญ้าเยอะนะครับแต่พื้นที่ในการเลี้ยงน้อยนะครับ ส่วนหน้าแล้งพื้นที่ในการเลี้ยงเยอะนะครับแต่ว่าหญ้าจะไม่ค่อยมีครับ แต่สิ่งสำคัญสุดเลยนะครับที่เราไม่ควรขาดนะครับก็คือสระน้ำเห็นไหมครับ น้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับถ้าใครเลี้ยงวัวแล้วไม่มีน้ำเนี่ยจะลำบากนะครับในการตักน้ำให้วัวแต่ถ้าเรามีสระแบบนี้นะครับเราก็สามารถ ปล่อยวัวลงกินในสระได้เลยนะครับเนี่ยวัวจะไม่เหมือนควายนะครับควายมันจะลงไปนอนไปเล่นแต่วัวเนี่ยมันจะแค่ไปกินกินแล้วก็ขึ้นมานะครับดังนั้น การมีสระเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับทำให้เราเลี้ยงวัวได้สบายไม่ลำบากนะครับ มีสระดียังไงครับอันดับแรกก็คือช่วงหน้าฝนก็จะเป็นที่เลี้ยงวัวของเรานะครับเพราะว่าเราทำนาหมดแล้วนะครับถ้ามีขอบสระแล้วเรามีสระแล้วก็มีขอบสระ เราก็จะสามารถที่จะ เอาวัวมาเลี้ยงบนขอบสระในช่วงหน้าฝนนะครับ ส่วนช่วงหน้าแล้งสระของเรานะครับก็จะเป็น ที่สำหรับ ให้วัวกินน้ำนะครับอย่างนี้เรา ถ้าเราผูกไว้แบบนี้นะครับไม่ต้องกังวลเลยครับเนี่ยผูกไว้ขอบสระเงี้ยวัวมันก็จะกินหญ้ากินน้ำอยู่นี่แหละนะครับเรามี2ตัว แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ขอบสระนะครับถ้าเกิดเราขุดสระนะครับแล้วก็ทำขอบสระให้กว้างๆ แล้วก็ทำคอกวัวนะครับสำคัญนะครับ ถ้าเราทำคอกวัวในทุ่งนานะครับ น้ำจะท่วมน้ำจะท่วม หรือถ้าไม่ท่วมน้ำก็จะขัง พื้นคอกมันจะแฉะนะครับ แต่ถ้าคอกวัวอยู่บนที่ดอนแบบนี้ครับอยู่บนขอบสระแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ วัวคอกวัวจะแห้งครับหน้าฝนก็ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไม่ต้องกลัวน้ำขังนะ หน้าแล้ง ขอบสระก็เอาไว้ให้น้ำให้วัวกินน้ำนะครับ ซึ่งและที่สำคัญอีกหนึ่งก็คือเลี้ยงปลาได้นะครับเลี้ยงปลาได้นะ คนอาบก็ได้วัวกินก็ได้ครับนะครับดังนั้น ผมเลยพูดเสมอครับว่าในการเลี้ยงวัวครับ เราไม่ต้องเสียดายที่นะครับ เพราะว่าขายวัวเนี่ยผมว่าได้กำไรมากกว่าขายข้าวอีกนะครับนี่นะครับ เราอาจจะยอมสละที่สัก2 งานถึง1 ไร่นะครับ ขุดสระแล้วก็ทำขอบสระให้มันกว้างๆบนขอบสระก็ทำคอกวัว หรือทำเถียงนาก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นเถียงนาผมเองครับ เถียงนาก็อยู่ขอบสระเหมือนกันเห็นไหมครับ เถียงนา มีคอกวัว มีสระน้ำนะครับ แค่นี้แหละครับอยู่ได้ทั้งปีเลยนะครับ อยากหาปลาอยากกินปลาก็เอาแหมาหว่านนะครับหรือก็เอาเบ็ดมาตกก็ได้ครับถ้าไม่อยากหว่านแหนะครับ ก็เลยมาแลกเปลี่ยนวิถีครับของชาวนานะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ เรา ยากลำบากผมก็เคยเลี้ยงวัวนะสมัยก่อนนี่ต้อง หาบน้ำให้วัวกินนะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี้ยหน้าแล้งนี้มันจะไม่มีน้ำครับช่วงหน้าแล้งสมัยแต่ก่อนครับเราไม่มีสระ เขาเรียกว่าสางนะขุดสาง หรือภาษาไทยก็เรียกว่า บ่อน้ำนะบ่อน้ำตื้น ก็คือต้องรอให้น้ำมันซึมออกมา เสร็จแล้วก็ เอาคู่ถังเนี่ยหย่อนลงไปตัก หย่อนลงไปตักในสางน้ำเนี่ยในสางหรือในสระหรือบ่อน้ำตื้นเลยครับ ขึ้นมาทีละคุเอาไม้วัวกินโอ้ยากมากนะครับแต่ก่อนใครมีวัวหลายตัวเนี่ยกว่าจะตักน้ำวัวกินเสร็จเนี่ยนานเลยนะบางทีก็ต้องรอให้น้ำซึมก็มีนะครับ ช่วงหน้าแล้ง แต่ถ้ามีสระนี้เนี่ยสบายเลยครับเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับเลี้ยงไปเลยครับวัวเนี่ยครับ การเลี้ยงวัวทุกคนเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่า เราจะออกแบบยังไงให้คนเลี้ยงไม่ลำบากจนเกินไปนะครับเนี่ย หลายคนก็จะว่ากลัวเสียที่กลัวอะไรบ้างนะครับแต่จริงแล้ววัวเนี่ยมันก็ได้กำไรนะครับได้กำไรมากกว่าทำนาอีกครับขายวัวตัวหนึ่งก็ได้หลายบาทครับ วัวตัวนี้เป็นวัวแม่สาวนี่น่าจะท้องแล้วนะครับ อีกประมาณไม่เกิน 2-3 เดือนก็น่าจะออกลูกแล้วนะครับ กำไรก็จากการขายวัวครับอันที่2ก็คือได้ขี้วัวนะขี้วัวไปใส่นานะครับ อันที่3ก็คือได้ลูกวัวนะครับลูกวัวนะครับ ก็มาชม ส่วนการเลี้ยงวัวก็ไม่ต้องเลี้ยงเยอะมากเกินไปนะครับถ้าเลี้ยงมากเราก็จะลำบากในการเลี้ยง เลี้ยงประมาณ 2-3 แม่ครับเลี้ยงง่ายๆแบบนี้นะครับเราก็จะไม่ยากลำบากในการเลี้ยงครับ ช่วงนี้ก็ยังอาศัยขอบสระอยู่นะครับ เราจะปล่อยวัว ลงในทุ่งนาก็แต่เมื่อเราอัดฟางเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เรายังอัดฟางไม่เสร็จก็อาศัย เลี้ยงแบบนี้อยู่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสระขอบสระมันก็จะ หญ้าก็จะเขียวนะครับ เพราะว่าขอบสระมันจะมีความชื้นสูงหญ้าก็ยังเขียวดีอยู่ ตัวนี้ก็คลอดเหมือนกันดูนมเริ่มลงแล้วนะครับ แม่บอกว่าวัวตัวนี้อีกไม่เกิน1 เดือนก็ออกแน่นอนครับไปเป็นวัวสาวท้องเลยอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่แม่ผมบอกว่า ตอนนี้น่าจะไม่เกินปีใหม่นี้น่าจะออกแล้วนะครับ ครับ นี่ ช่วงนี้วัวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เป็น รู้สึกมีแรงใจครับ มีกำลังใจในการเลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าวัวเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ช่วงนั้นวัวถูกมาก แต่เราก็เลี้ยงไว้อยู่นะครับ เพราะว่าเลี้ยงไปต้นทุนก็ไม่ได้มีอะไรครับ เพราะเราไม่ได้ซื้ออาหารให้วัว เราก็ให้มันกินหญ้านะครับ กินหญ้ากินฟางไปนะครับ ตัดหญ้า ช่วงหน้าฝนก็เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าตามคันนามาให้กินนะครับ ช่วงหน้าแล้งยิ่งสบายครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยลงนาเลยนะครับ การเลี้ยงวัวก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริม เป็นรายได้เสริมของชาวนานะครับ หลายๆ คนเนี่ยจะทิ้งการเลี้ยงวัวนะครับ ความจริงเลี้ยงวัวเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเลี้ยงวัวเนี่ยมันสามารถทำคู่กับการทำนาได้นะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเราก็ได้ฟาง เราก็เอาฟางมาเลี้ยงวัวต่อ เลี้ยงวัวเราก็ได้ขี้วัว ก็เอาขี้วัวไปใส่นาได้ครับ ก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ย ประหยัดปุ๋ยอีกนะครับ ผมย้ำเสมอครับว่าเลี้ยงวัวเนี่ยเราอย่าไปหวงที่นะครับ ควรจะสละที่ในการมีสระ มีขอบสระ ขอบสระก็จะมีประโยชน์เวลาช่วงหน้าฝนนะครับ ที่เราทำนา เราก็เอาไว้บนขอบสระ ทำคอกวัวบนขอบสระ น้ำไม่ท่วมนะ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีน้ำให้วัวกิน เลี้ยงแบบนี้ครับ แค่นี้อยู่ได้สบายครับสำหรับชาวนานะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมเคยเลี้ยงวัวมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้วนะครับ ความยากของการเลี้ยงวัวช่วงหน้าแล้งคือเรื่องหาน้ำให้วัวกินนี่แหละนะครับ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนมันไม่ได้มีสระแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีรถแมคโครมารับจ้างขุดสระนะครับ ถ้าน้ำไม่มีนี่ก็จะลำบากครับ อันช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงหญ้ากำลังงามครับ ยังไม่ถึงกับว่าแห้งเยอะนะครับ ยังมีหญ้าให้เล็มอยู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าแล้งหญ้ามันแห้ง เดี๋ยว แต่ว่าพื้นที่มันเยอะนะครับ เดี๋ยววัวเราก็จะปล่อยวัวเลี้ยงในเนี่ยทุ่งนาเนี่ย ปล่อยวัวเลี้ยงแบบนี้เลยครับ ทุ่งนาเนี่ยก็จะปล่อยวัวไปกินอย่างเยอะแยะเลยครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ปล่อยนะครับเนี่ย นี่นะครับ มีวัวอยู่สองตัวครับ เดี๋ยวอีก 2-3 เดือนเนี่ยก็จะเป็นสี่ตัวแล้วครับ ก็พอดีนะครับ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปครับ ประมาณสองสามแม่กำลังเลี้ยงดีนะครับ เลี้ยงเยอะก็จะลำบาก เลี้ยงน้อยก็ไม่คุ้มค่าที่จะมาดูนะครับ เลี้ยงวัวตัวเดียวกับเลี้ยงวัวสามตัวครับ ก็มาดู ใช้เวลามาดูแลวัวเหมือนกันนะครับ เท่าๆ กัน ดังนั้นก็เลี้ยงประมาณนี้แหละ สองสามแม่ครับ ถ้าเลี้ยงเยอะเกินไปเราก็จะลำบากในการเลี้ยงนะครับ เนี่ย ก็พามาชมนะครับ บรรยากาศในการเลี้ยงวัวหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ครับว่าวัวสองแม่นี้นะครับ ซึ่งเป็นวัวลูกคอกของเรานะครับ ว่าลูกที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนพ่อพันธุ์นี่เราเป็นพ่อคุมฝูงนะครับ เราไม่ได้เป็นการผสมเทียมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัวสาวเราก็เลยใช้พ่อคุมฝูง ตัวนี้คิดว่าภายใน 1 เดือน ส่วนตัวนู้นนะครับก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะ